สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Siwaphon Channel อีกแล้วนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าถ้าเราไปตลาดศาลเจ้าโรงทองเนี่ย เราจะพบขนมมากมายเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาคัดเลือกสามขนมนะคะ ที่ไปตลาดศาลเจ้าโรงทองแล้วต้องซื้อกลับมากินให้ได้เลยนะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง ขนมที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือขนมไข่ปลา ขนมไข่ปลานะคะ จุดเด่นของขนมนี้ก็คือรูปทรงขนมที่มีเอกลักษณ์ค่ะ มีกลิ่นหอม เนื้อตาลประกอบกับความเหนียวนุ่ม หวานมันเค็มกำลังดี ขนมไข่ปลาจึงอร่อยติดลิ้นของผู้ที่ลิ้มลองนะคะ และวัตถุดิบหลักของไอ้เจ้าตัวขนมตัวนี้นะคะนั่นก็คือเนื้อตาลนั่นเองค่ะ เนื้อตาลนะคะ ก็มาจากต้นตาลนะคะ ถ้าช่วงไหนที่มีต้นตาลออกเยอะนะคะ ช่วงนั้นก็จะมีกลิ่นของไข่ปลา สอง นั่นคือขนมเกสรลำเจียกนะคะ ขนมเกสรลำเจียก ขนมไทยโบราณ ตัวขนมจะมีลักษณะคล้ายดอกลำเจียกที่สุกงอมเต็มที่ เป็นขนมพื้นบ้านนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดอ่างทองเลยก็ว่าได้นะคะ ขนมเกสรลำเจียกนะคะทำมาจากแป้งข้าวเหนียวที่ผ่านการอบด้วยควันเทียนนะคะ ผสมน้ำกะทิร่อนลงในกระทะร้อนๆม้วนเป็นแผ่นบางๆ ตัวทำจากมะพร้าวที่ยังอ่อนอยู่ นำมากวนกับน้ำตาลทราย แต่งสีและกลิ่นด้วยน้ำใบเตย ทานตอนร้อนๆ เนื้อแป้งจะนุ่มมากเลยค่ะ สาม ขนมข้าวต้มมัด ขนมข้าวต้มมัด เป็นสูตรขนมไทยที่คุ้นเคยกันมาตั้งแต่โบราณจะสอดไส้กล้วย หรือไส้อื่นตามความชอบ มาพร้อมกับวิธีการห่อข้าวต้มมัดอร่อยโดนใจแน่นอนค่ะ และจุดเด่นของมันก็คือข้าวเหนียวที่ห่อหุ้มไส้ข้างในพร้อมกับมีถั่วดำปะปนเข้าไปด้วยนะคะ นี่ก็จบไปแล้วนะคะกับสามขนมที่ห้ามพลาดเวลาไปศาลเจ้าโรงทองค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และก็ติดตามช่อง Siwaphon Channel ด้วยนะคะ